ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อยู่กับ Chanee Mee Cheese ค่ะ ชะนีไทยในฝรั่งเศสสะใภ้ฝรั่งเศสค่ะ วิดีโอนี้นะคะก็จะมาแชร์การขอ Thailand Pass หรือว่าการขอ คิว อาร์ Entry Code นะคะ บนเว็บไซต์ เอกสารเป็นยังไง ขั้นตอนเป็นยังไง และการขอจริงเป็นยังไงนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ
เข้ามาที่เว็บไซต์ ที พี ดอท คอนซูล่า ดอท จี โอ ดอท ที เอช นะคะ ก็จะมีสองทางเลือกค่ะ คนไทยกับ non ไทยนะคะ คนไทยก็เลือกคนไทยค่ะ Thai National หลังจากนั้นนะคะ ก็มีให้เลือกสองภาษาค่ะ ภาษาไทยกับภาษา English language นะคะ เอาภาษาไทยค่ะ ง่ายดีค่ะเรา พอมาถึงหน้านี้นะคะ จะเป็นอธิบายว่าเป็นระบบการลงทะเบียนการเดินทางเข้าประเทศไทยเฉพาะทางอากาศนะคะ แล้วก็สำหรับผู้มีสัญชาติไทยเท่านั้น เขาก็จะให้เลือกรูปแบบการเดินทางเข้าประเทศไทยค่ะ ในข้อนี้นะคะ เราก็จะเลือกแบบ exemption from quarantine ก็คือไม่มีการกักตัวค่ะ เป็น test and go นะคะ แต่ถ้าใครที่จะเข้า sandbox นะคะ อยู่ เจ็ด วันในพื้นที่ก็เลือกข้อนี้ค่ะ ถ้าใครจะเข้าแบบ alternative quarantine นะคะ ก็อยู่ สิบ วันในโรงแรมนะคะ อันนี้ก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้รับวัคซีนนะคะ โอเค สำหรับเราคนได้วัคซีนแล้วนะคะ ก็จะมาเลือก test and go ค่ะ คือไม่มีการกักตัวนะคะ ก็เลือกข้อนี้ไปเลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็จะมาถึงหน้าที่ให้เป็นอ่านข้อปฏิบัติเมื่อเดินทางถึงประเทศไทยนะคะ สำหรับกรณีที่เป็นแบบ exemption from quarantine นะคะ หรือว่า test and go เนี่ย ก็คือต้องตรวจ test พี ซี อาร์ หนึ่งรอบ ในสถานพักรอในที่ราชการกำหนดนะคะ ก็คือโรงแรมที่เราจองมานั่นแหละ จนกว่าจะทราบผลตรวจ เมื่อได้รับแจ้งว่าผลไม่พบเชื้อเนี่ย หรือว่า not detected หรือว่า negative เนี่ย ก็ออกไปท่องเที่ยวพื้นที่ใดก็ได้นะคะ ข้อนี้ก็คือสำหรับ sandbox และอีกข้อหนึ่งก็คือเป็น alternative quarantine นะคะ ก็คือถูกกักตัว สิบ วันนั่นเองนะคะ ถ้ารับทราบข้อปฏิบัติแล้วนะคะ ก็กด box ค่ะ แล้วก็ยืนยันไปเลยค่ะ เมื่อยืนยันแล้วนะคะ ก็จะมาถึงการเดินทางเข้าประเทศไทยเป็นข้อมูลนะคะ ข้อแรกเลยวัตถุประสงค์ของการเดินทางเข้าไทยนะคะ ท่องเที่ยวธุรกิจการศึกษาสุขภาพหรืออื่นๆนะคะ เราคนชอบเที่ยวค่ะ ท่องเที่ยวไปเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่เยี่ยมญาติก็ท่องเที่ยวนะคะ ประเทศต้นทางค่ะ ก็เลือกได้เลยค่ะ สมมุติเออมาจากฝรั่งเศสแบบอีแม่นะคะ ก็เลือกฝรั่งเศสเลยค่ะ อยู่นี่ มาถึงการเลือกสนามบินนะคะ สนามบินก็มีให้เลือกหลายสนามบินนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไปกักตัวแบบไหนนะคะ แน่นอนค่ะสำหรับอีแม่นั้นสุวรรณภูมิ Airport ค่ะ จากนั้นก็คือเลือกวันที่เดินทางถึงประเทศไทยนะคะ จะกรอกตรงนี้ก็ได้ หรือกดสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ วันก็จะขึ้นมาอ่าอยากเดินทางวันที่ ยี่สิบสาม ค่ะ ก็กดไปเลย แล้วก็จะอยู่ไทยเป็นเวลากี่วันนะคะเอาอยู่สักเดือนหนึ่งค่ะ สามสิบ วัน หลังจากนั้นนะคะ มันก็จะมี pop up ของหน้าข้อตกลงและความยินยอมค่ะ อันนี้ก็คือลองอ่านดูก่อนนะคะ แต่ยังไงแล้วถ้าไม่ตกลงแล้วก็ไม่ยอมรับเงื่อนไขของ Thailand Pass นะคะ ก็ขอไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องยืนยันค่ะ เมื่อยืนยันแล้วนะคะ ก็จะมาที่หน้าการกรอกข้อมูลค่ะ จะเห็นว่ามันมีการขอข้อมูลส่วนบุคคล ข้อมูลการฉีดวัคซีน ข้อมูลการติดต่อและที่พักและประวัติการเดินทางค่ะ อ่า เรามาในส่วนแรกนะคะ ข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ ก็จะมีเรื่องชื่อนะคะ คำนำหน้าชื่อนะคะ กดไปเลยค่ะ นางสาวค่ะ ฉันเป็นสาวตลอดกาลค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ใส่ไปเลยค่ะนี่ แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ กดตรงนี้นะคะ ง่ายดีเหมือนกันค่ะ มากดเลือกปีค่ะ ถ้าอายุเยอะๆหน่อยแบบอีแม่นะคะ ก็ต้องถอยไปนานนานค่ะ นานถอยไปเยอะๆเลยค่ะ อ่า แล้วก็เลือกเดือนของปีค่ะ อ่า ก็ได้เลือกวันที่เกิดนะคะ แล้วก็ใส่หมายเลขบัตรประชาชน สิบสาม หลักค่ะโอเค แล้วก็ใส่อีเมลอะค่ะ อีเมลนี่สำคัญมากนะคะ ต้องใส่ค่ะ เราขอ Thailand Pass ได้แล้วนะคะ เขาก็จะส่งอีเมลเข้ามา confirm ค่ะ จากนั้นก็ยืนยันอีเมลค่ะ Copy มาวางได้เลยนะคะ แล้วก็ต้องใส่อาชีพด้วยค่ะ สมมุติ เอ่อ เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกเฉยๆค่ะ ก็แม่บ้านไปนะคะ มาถึงหนังสือเดินทางค่ะ หนังสือเดินทางก็เลือกเป็นหนังสือเดินทางธรรมดาค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่ เอ่อ เป็นท่านทูตนะคะ <laughs> เราก็เลือกเดินทางหนังสือแบบธรรมดานะคะ แล้วก็ให้ใส่หมายเลขหนังสือเดินทางค่ะ ถ้าใครไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนนะคะ ก็จะอยู่ตรงมุมของหนังสือเดินทางหน้าแรกที่มีรูปของเราอะค่ะ เนี่ยค่ะ อยู่ตรง ตรงนี้นะคะ อ่า ก็ใส่เลขหนังสือเดินทางเลยนะคะ โอเคหลังจากนั้นนะคะ ก็จะต้องแนบไฟล์หนังสือเดินทางนะคะ จะต้องเป็นไฟล์ เอ่อ จี พี จี นะคะ JPEG หรือว่า พี เอ็น จี นะคะ และที่สำคัญก็คือจะต้องไม่เกิน สอง เอ่อ สอง เมกะไบต์นะคะ แนบเอกสารไปเลยค่ะ ก็กดแนบไปนะคะ อ่ แนบเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นชื่อไฟล์ เป็นไฟล์ .jpeg นะคะ ทีนี้ถ้าใครที่เดินทางกับลูกกับเต้านะคะ สำหรับ เอิ่ม สำหรับการเข้าเมืองไทยแบบไม่กักตัวเนี่ย ก็จะเด็กอายุน้อยกว่า สิบสอง ปีเนี่ย เราสามารถทำเอกสารด้วยกันได้นะคะ ก็ให้กดเพิ่มข้อมูลตรงนี้ค่ะ ทีนี้นะคะ มาถึงผู้ร่วมเดินทางค่ะ ก็เลือกไปเลยค่ะ เด็กหญิงจ้า ก็ใส่ชื่อไปเลยนะคะ ชื่อกลางแล้วก็นามสกุลนะคะ แล้วก็สามารถเลือกสัญชาติของเด็กได้ด้วยนะคะ แต่ว่าใครที่เด็กมีพาสปอร์ตไทยแล้วนี่ก็สบายค่ะ ให้เลือกสัญชาติไทยไปเลยค่ะ อ่า แล้วก็ใส่วันเดือนปีเกิดค่ะ มาเลือกจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ เกิดพศอะไรนะคะ วันที่เท่าไหร่ก็เลือกไปนะคะ แล้วก็ถ้าสมมติว่าเด็กมีเลขบัตรประชาชนแล้วก็ให้ใส่ไปด้วยค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีก็ข้ามไปได้เลยนะคะ ทีนี้มาข้อมูลหนังสือเดินทางนะคะ ก็จะเป็นหนังสือเดินทางธรรมดา และให้ใส่เลขหนังสือเดินทางด้วยค่ะ อืม จากนั้นนะคะ ก็เหมือนกับของแม่ค่ะ ให้แนบเอกสารหนังสือการเดินทางไปด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด ซึ่งก็ไม่น่าจะมีค่ะ เพราะว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ส่วนใหญ่ก็ยังไม่ได้ฉีดกันเนาะ ของลูกอีแม่ก็ไม่มีค่ะ ก็ตรงนี้เราข้ามไปได้เลยนะคะ เลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ อ่า ต่อไปก็กดต่อไปได้เลยนะคะ อ่า ทีนี้ก็มาถึงหน้าข้อมูลของการฉีดวัคซีนค่ะ ก็มาอ่านนะคะ ข้อมูลการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า ในชั้นนี้ยังไม่มีผลต่อมาตรการการกักตัว หืม ใช่เหรอ โอเค ผู้เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรต้องฉีดวัคซีนที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตามกฎหมายของประเทศไทย หรือได้รับการรับรองจากองค์การอนามัยโลก หรือตามที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนด และต้องได้รับการฉีดวัคซีนครบถ้วนตามเกณฑ์ที่ผู้ผลิตกำหนดอย่างน้อย สิบสี่ วันก่อนการเดินทางอันนี้นะคะ ส่วนใครที่เคยติดโควิดมาแล้ว รักษาหายแล้วภายในหนึ่งปีนะคะ ก็ให้เลือกตรงช่องนี้นะคะ นั่นเป็นอีแม่นี่เองนะคะ ถ้าคนที่เคยติดโควิดมาแล้ว แล้วก็จะต้องเขียนวันที่เริ่มรักษาจนถึงวันที่เสร็จสิ้น แล้วก็มีเอกสารใบรับรองแพทย์นะคะ เนี่ย อันนี้ ในข้อนี้นะคะ แม่คิดว่าอาจจะใช้แค่ โอ้ ผลตรวจ พี ซี อาร์ ที่เราเคยติด เพราะว่าอย่างเราเนี่ยอยู่ในยุโรปเราไม่มีการไปหาหมอค่ะ เรารักษาตัวเองกันอยู่ที่บ้าน ก็อาจจะต้องเอ่อส่งแนบไฟล์ test พี ซี อาร์ รอบแรกที่รู้ว่าติดนะคะ แล้วก็ เออก็เออ แต่ว่ามันมีไฟล์ให้แนบแค่ไฟล์เดียวเนาะ เออ อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ หรือว่าเราอาจจะต้องเดินทางไปหาหมอ แล้วก็ให้เขาเขียนมาเอกสารให้ว่าติดวันที่เท่าไหร่ แล้วก็ทราบผลหายวันที่เท่าไหร่ อันนี้เป็นคำแนะนำจากอีแม่นะคะ โอเค สำหรับคนที่ไม่เคยติดวัคซีนมาก่อน เอ้ย สำหรับคนที่ไม่เคยติดโควิดมาก่อน ก็มานี่เลยค่ะ มากรอกข้อมูลเกี่ยวกับวัคซีนนะคะ โดยจะต้องกรอกทั้งเข็มหนึ่งและเข็มที่สองนะคะ อ่า เข็มที่หนึ่งนะคะ ก็เลือกเลยค่ะว่าฉีดอะไรมา นี่ค่ะ อีแม่ฉีดไฟเซอร์มาค่ะ และมาเลือกวันที่ฉีดนะคะ แล้วก็ปีค่ะ สองศูนย์สองหนึ่ง ค่ะ โอเค จากนั้นก็เป็นเอกสารรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ นี่นะคะ เป็นตัวอย่างอยู่ตรงนี้นะคะ ของคนที่อยู่ยุโรปนะคะ ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรค่ะ เราก็สามารถใช้ อี ยู Digital COVID ได้เลย เรียบร้อย นี่นะคะ กดแนบเอกสารไปเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว เป็น อี ยู Digital COVID Certificate นะคะ โดยข้อมูล โดยในเบื้องต้นนะคะ ก็สามารถเช็คได้ค่ะว่าใบที่เราฉีดวัคซีนมาเนี่ย มีข้อมูลครบถ้วนไหม ก็ต้องมีชื่อนามสกุล วันเดือนปีเกิด สัญชาติ หมายเลขหนังสือเดินทาง และรายละเอียดการฉีดวัคซีนนะคะ ว่าเป็นของยี่ห้ออะไร ฉีดเข็มที่เท่าไหร่ อย่างเช่นในยุโรปเนี่ยก็จะเขียนเลยค่ะว่าเป็นฉีดเข็มที่หนึ่งทับสอง หรือเข็มที่สองทับสองนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เป็นการโหลด คิว อาร์ Code ค่ะ รับรองการฉีดวัคซีน ถ้ามีนะคะ ข้อนี้ก็เขาบอกว่าการแนบ คิว อาร์ Code เนี่ย จะช่วยให้การตรวจสอบข้อมูลวัคซีนได้สะดวก และได้รับการพิจารณาเร็วขึ้นนะคะ สำหรับคนที่อยู่ยุโรปค่ะ แน่นอนค่ะ เรามี คิว อาร์ Code กันนะคะ อ่า แล้วก็บอกว่ากรณีหนึ่ง คิว อาร์ Code มีข้อมูลวัคซีนหนึ่งเข็ม กรุณาแนบรูปให้ครบถ้วนทั้งเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองนะคะ จากหมอพร้อม เอาอันนี้ของหมอพร้อมนะคะ สำหรับคนที่อยู่ยุโรปนะคะ เราก็มี คิว อาร์ Code ทั้งเข็มหนึ่งเข็มสองนะคะ ก็นี่ค่ะ ตัวอย่าง คิว อาร์ Code ของเขานะคะ แล้วก็เช็คดูค่ะ ตัวอย่าง คิว อาร์ Code ที่ถูกต้องนะคะ ก็คือมีเฉพาะกรอบขาวนะคะ แล้วก็ คิว อาร์ Code ที่ชัดเจนนะคะ เบลอๆแบบนี้ไม่เอาค่ะ หรือว่าถ้าเป็น คิว อาร์ Code แล้วมีตัวหนังสือข้างๆ ก็ไม่เอาเช่นเดียวกันนะคะ อ่า เราเตรียม คิว อาร์ Code เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็แนบเลยค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปก็มาลงเข็มที่สองกันนะคะ สำหรับคนที่มีเข็มที่สองนะคะ จากนั้นก็ มากดตกลงค่ะ ข้าพเจ้ายินยอมให้ Thailand Pass เก็บข้อมูลการฉีดวัคซีนของข้าพเจ้าเป็นระยะเวลาหนึ่งปี นับจากวันที่ข้าพเจ้าได้ฉีดเข็มสุดท้าย ที่ข้าพเจ้าได้แจ้งข้อมูลไว้เพื่อประโยชน์ในการลงทะเบียนเพื่อเดินทางถึงประเทศไทยครั้งถัดไป อันนี้ก็คือเขาขอเก็บข้อมูลไว้นะคะว่า ก็จะได้สะดวกเวลาเราเดินทางครั้งต่อไปอ่ะถ้ายินยอมก็กดค่ะ และก็กดต่อไปค่ะ กดต่อไปไม่ได้นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้ ลงเข็มที่สองค่ะ โอเค งั้นก็มาเลือกเข็มที่สองกันค่ะ ก็ BioNTech Pfizer เหมือนเดิม อ่า ฉีดวันที่ อ่า ลงวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เลือกเอกสาร การฉีดวัคซีนค่ะ อ่า หลังจากนั้นนะคะ ก็ใส่ QR code เหมือนเดิมค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งเข็มที่หนึ่งและเข็มที่สองค่ะ แล้วก็กดต่อไปค่ะ มาถึงข้อมูลการจองที่พักตรงนี้นะคะ ข้อมูลการจองที่พักนะคะ ก็มีให้เลือกว่าช่องทางการจองแบบไหน มีทั้ง ชา Plus Alternative Quarantine Alternative Hospital Quarantine Other นะคะ โอเค ของเรา ชา Plus ค่ะ หมายเลขการจอง Booking นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ ชื่อที่พักนะคะ จองที่ไหนก็ใส่ที่นั่นกันเลยนะคะ แล้วก็ที่อยู่นะคะ นะคะ แล้วก็เลือกจังหวัดค่ะ ก็ กรุงเทพนะจ๊ะแม่ วันที่เข้าพักก็คือวันที่เราบินไปถึงนะคะ กดตรงนี้นะคะ อืม และวันที่เช็คเอาท์ก็คือแค่หนึ่งวันนะคะ หนึ่งวันหลังจากที่เช็คอินนะคะ หมายเลขเที่ยวบินค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ให้แนบเอกสารการจองที่พักค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ข้อมูลการติดต่อ ในประเทศต้นทางนะคะ ที่อยู่ในต่างประเทศก็ต้องใส่ค่ะ อืม แล้วก็หมายเลขโทรศัพท์นะคะ ก็ต้อง เอ่อ ใส่ไปด้วยนะคะ อย่างเช่นถ้าอยู่ฝรั่งเศสนะคะ ก็ สามสาม ค่ะ มาถึงบุคคลที่สามารถติดต่อได้ในกรณีฉุกเฉินนะคะ ก็จะใส่ที่ต่างประเทศหรือว่าที่เมืองไทยก็ได้นะคะ ก็ใส่ไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ใส่เบอร์มือถือนะคะ อันนี้ก็คือถ้าอยู่ประเทศไทยนะคะ ก็ต้องใส่ หกหก นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ข้อมูลถูกต้องก็กดต่อไปค่ะ มาถึงหน้านี้นะคะก็เป็นประวัติการเดินทางค่ะ เขาก็ถามว่าประเทศที่ท่านพำนักอยู่หรือเคยเดินทางในช่วง สิบสี่ วันก่อนเดินทางเข้าประเทศไทย ถ้าสมมุติว่าอยู่แค่ฝรั่งเศสประเทศเดียวนะคะ ก็เรียบร้อยค่ะ มันเขียนไว้ให้แล้ว หรืออย่างที่คนไทยถ้าสมมติว่าเดินทางมาเที่ยวแล้วแบบไปหลายๆประเทศนะคะ ก็ให้มากดเพิ่มข้อมูลค่ะ แล้วก็เอออาจจะเขียนว่าเอออย่างเช่นไปมาเที่ยวไหนบ้างล่ะ มาเที่ยวอ่าสมมุติว่ามาเที่ยวอังกฤษนะคะ นี่ก็มาเจออังกฤษสหราชอาณาจักรไป เอาสองประเทศพอนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็กดบันทึกข้อมูลไปเลยค่ะแม่
เมื่ออัปโหลดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ข้อความนี้ pop up ขึ้นมาค่ะ บันทึกข้อมูลสำเร็จ หลังจากระบบตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ท่านจะได้รับผลการอนุมัติและข้อมูลการรับรองจาก Thailand Pass ในรูปแบบ QR Code เพื่อใช้ในการเดินทางเข้าประเทศไทยผ่านทางอีเมลที่ท่านได้ลงทะเบียนไว้นะคะ จากนั้นก็กดตกลงปั๊บ หน้านี้มันก็จะหายไปค่ะ และก็จะได้อีเมลด้วยนะคะ นี่ค่ะ อีเมล ในอีเมลนะคะ มันก็จะแจ้งว่าระบบ Thailand Pass ได้รับการลงทะเบียนของท่านแล้ว โปรดรอพิจารณาผลลงทะเบียนภายใน เจ็ด วันทำการ โดยผลการลงทะเบียนของท่านจะถูกส่งมาที่อยู่อีเมลนี้ ก็ถือเป็นการลงทะเบียนขอ Thailand Pass สำเร็จแล้วนะคะ
วันนี้วันแรกค่ะ วันที่หนึ่งพฤศจิกายนตามคาดค่ะ เว็บล่มจ้ะแม่ <laughs> ก็น่าเห็นใจอยู่นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันที่เปิดใช้วันแรก จะมีหลายๆอย่างที่ยังไม่พร้อมหรืออาจจะเพราะว่าผู้คนนักท่องเที่ยวทั้งคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ ทั้งอยู่ใน หกสิบสาม ประเทศหรือทั่วโลกก็ได้ ที่ต้องการเดินทางเข้าเมืองไทยตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็จะต้องใช้ Thailand Pass ก็จะต้องขอ คิว อาร์ Entry Code กันนะคะ ก็วันนี้ก็อาจจะไปกระจุกกระจุมมารุมมาสุมกันที่เว็บไซต์นะคะ ก็เลยทำให้เว็บไซต์ล่ม เอกสารอะไรครบจบหมดแล้วอัปโหลดไปแล้วพอกด Submit ขั้นตอนสุดท้าย Error เอ พี ไอ จ้า ก็ต้องทำใหม่ อันนี้นะคะก็ให้เวลารัฐบาลนิดนึง ให้เวลาเว็บไซต์นิดนึงนะคะ ก็ดึกๆค่อยเข้าไปทำใหม่ แต่ดึกๆของประเทศไหน เออ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็ให้ลองเข้าไปทำใหม่กันวันพรุ่งนี้วันมะรืนนี้นะคะ ถ้ายังไม่รีบนะคะ เพราะวันนี้นะคะทางรัฐบาลเนี่ยก็เข้ามายืนยันแล้วค่ะว่าถ้าสมมติว่ามี QR code นะคะ อย่างเช่นในยุโรปเนี่ยจะมี อี ยู Digital COVID Certificate นะคะ ซึ่งจะอยู่ในระบบของ QR code เรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็อัปโหลด QR code เข้าไป จะทำให้การพิจารณาเนี่ยเร็วขึ้น อันนะ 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 เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ยังไม่รีบเดินทางนะคะ ก็ยังไม่ต้องเข้าไป
หรือถ้าใครที่มีเวลานะคะก็เข้าไปแล้วก็กรอกรัวๆเลยจ้า ไม่แน่ใจนะคะว่าระบบมันจะหายล่มวันไหน แต่คิดว่าไม่น่าจะเกินวันสองวันนี้แหละ เพราะว่าวันสองวันนี้คือแบบทุกคนก็คงเข้าไปมารุมมาสุมมาตุ้มกันอยู่ตรงนั้นนะคะ มันทำให้ล่ม โอเคค่ะสำหรับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งริงริงนะคะ ให้อีแม่ด้วยเวลามีวิดีโอใหม่ๆเนี่ยจะได้เข้ามาชมกันค่ะสำหรับวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายค่ะ à bientôt.